อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากิน ร่าเริงแจ่มใส สวัสดีครับ ผมเกม ได้สร้างบ้านอยู่กับพี่สองคนครับ และพี่กำลังหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวเป็นมื้อเช้าให้ผมกิน แต่เขาออกไปตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็จะสิบโมงแล้ว แต่ถึงแบบนั้นพวกเราก็ได้ตุนขนมปังไว้ เผื่อไม่มีอะไรให้พวกเรากิน แต่เพราะว่าเรากินขนมปังนั้นจนเบื่อแล้ว พี่ผมก็เลยออกไปล่าสัตว์หาของป่ามาทำอาหาร ตอนนี้กลายเป็นว่าผมรู้สึกผิดที่ต้องให้พี่ทำอะไรแบบนี้ พี่ผมออกไปตั้งแต่หกโมงเช้า แต่ตอนนี้ก็จะสิบโมงแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่พี่ผมจะกลับมาเลย ถัดจากบ้านผมก็มีหมู่บ้านเล็กๆ และยังครื้นเครงตลอดเวลา ทุกคนในหมู่บ้าน สนิทสนมกันจนกลายเป็นพี่น้องกัน ทำให้ทุกคนนั้นเป็นเหมือนครอบครัวของผม เพราะผมรักหมู่บ้านนี้เหมือนกัน หมู่บ้านผมนั้นชื่อว่าดิวเฮล ที่เราสร้างบ้านปลีกตัวออกห่างก็เพราะว่าเราไม่อยากสร้างบ้านพื้นที่เล็กๆ เราก็เลยย้ายมาปลูกบ้านข้างบนนี้ เราเลยไม่ได้รับการปกป้องจากโกเลม ถ้าเกิดซอมบี้บุกมา เราได้ตายแน่ๆ ตกเย็นมาพี่ผมก็ยังไม่มาเลยเหรอครับ วันที่หนึ่ง วันที่สอง และวันที่สาม ผมเลยไปเปิดทีวีดูข่าวเช้าค่ำวันนี้พบกับกระผม ซองจินอิลสลิก ในโปรดขยับขาให้เป็นรูปตัว เอ็ม อาร์ ออกช้าๆ <coughs> เรามาเริ่มด้วยที่ข่าวแรกกันเลยครับ ข่าวด่วนวันนี้คือ เราอยากจะมาเตือนท่านเรื่องการทดลองมนุษย์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หำไหล ได้ออกมาบอกว่าได้มีแก๊งจับเด็กและขายให้พวกอมนุษย์ จับเด็กไปทดลองและทารุณอย่างโหดเหี้ยม และได้แพร่ระบาดในหลายๆพื้นที่ ขอให้ผู้ปกครองอย่าปล่อยเด็กไปไหนมาไหนคนเดียวเด็ดขาด ถ้าเกิดเห็นอะไรผิดปกติให้รีบแจ้งเราได้ทุกเมื่อ ข่าวต่อไปชาวนาเรียกร้องให้รัฐบาลขึ้นราคาข้าว ไปฟังบทสัมภาษณ์จากเขากันครับหอ หอ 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 ข่าวเชี่ยอะไรเนี่ย หรือว่าที่พี่ไม่กลับมาเพราะว่าโดนจับตัวไปงั้นหรอ หรือหลงป่ากันนะ เราลองไปหาปู่ดีกว่า เพราะปู่เราได้เกษียณตัวเองจากการเป็นตำรวจ ปู่เราน่าจะช่วยได้ ซึ่งปู่ก็ได้อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆนี้ นี่เองครับ และในสิ่งที่ผมคร่ำคิดก็ได้เปิดประตูก้าวเท้าออกจากบ้าน กำลังเดินไปที่หมู่บ้าน และผมก็ต้องสตันไปเกือบสามวิ ภาพที่ผมเห็นแทบอยากไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย คน คน คนในหมู่บ้านได้ตายกันไปหมดแล้ว แต่ละศพตายไม่ปกติกันทั้งนั้น มันน่าสยดสยองมาก ใคร ใครเป็นคนทำมันเนี่ย คุณปู่ ผมรีบตรงไปที่บ้านของคุณปู่ ผมก็ไม่เห็นว่าใครอยู่ในบ้านเลยสักคน ผมเลยสำรวจรอบๆพร้อมตะโกนเรียกหา และผมก็ได้เจอคุณปู่ที่กลายเป็นศพ คุณปู่ได้ตายไปแล้ว คราบเลือดและศพที่เละ ผมในวัยนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ฝนที่ตกลงมาเหมือนกำลังจะเช็ดน้ำตาของผม หรือไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตาของผม เหมือนท้องฟ้าที่ปล่อยเม็ดฝนลงมากำลังบอกว่า อย่าร้องและต้องสู้ ใครมาทำร้ายปู่ได้ขนาดนี้ และผมได้สันนิษฐานว่ามันคงหนีไปแล้วล่ะครับ ไม่ว่าแกจะเป็นตัวอะไร จงรับรู้ไว้ว่ามันนั้นทำให้ผมโกรธแล้ว เมื่อตัวผมนั้นโกรธ ทันใดนั้นผมของผมจะมีแสงออกมา ผมของผมก็ได้เริ่มเปลี่ยนสี และกลายเป็นซูเปอร์ไซย่า ผิดเรื่องแล้ว <laughs> หนุ่ม ผมก็ได้โกรธ เพราะว่าคุณปู่นั้นก็คือครอบครัวคนเดียวที่ผมเหลืออยู่ พี่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ แถมปู่กับคนในหมู่บ้านก็ตายไปอีก ด้วยความที่คุณปู่เป็นอดีตตำรวจ คงจะมีอาวุธไว้ที่บ้านบ้าง แล้วก็เข้าไปในบ้านของคุณปู่ ผมก็ได้เจอกับอาวุธและชุดเกราะของคุณปู่ ไหนๆก็ตุยแล้ว ขอหมดเลยละกันนะครับ ผมจะล้างแค้นให้คนในหมู่บ้านเอง บังอาจมาก ไอจะขี้อยู่ให้หลัก และหลังจากที่ผมได้คิดว่าผมนั้นจะเฝ้ายามในหมู่บ้าน เพราะผมคิดว่ามันจะกลับมาอีกแน่นอน เด็กน้อยที่ไม่เคยใช้ปืน และไม่เคยเปื้อนคราบเลือดมาก่อน ก็ได้ลุกขึ้นสู้เป็นครั้งแรก และนี่คือเรื่องราวที่ได้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือของผม เมื่อผม โอ้ลืมบอกไปเลยครับ หลังจากที่ผมได้แอบไปจิกอาวุธปืนและชุดเกราะ ผมได้เห็นวอลหรือเครื่องสื่อสารที่สามารถโทรหาตำรวจได้ ผมจึงโทรไปร้องทุกข์กับพวกเขา และเล่าเหตุการณ์ที่ผมเห็นทั้งหมดสอนอหายหลี สวัสดีคะ ให้ผมช่วยอะไรดีคะ คุณเป็นตำรวจใช่ไหม ผมมีเรื่องจะแจ้ง มีชาวบ้านได้โดนฆ่ายกหมู่บ้านเลยนะครับ เดเดโผจะโลบาทือบาจาวาให้นะคะ โปรแจ้งชื่อหมู่บ้านด้วย เออหมู่หมู่บ้านหมู่บ้านกรีนฮิลครับ คุณตำรวจ คุณต้องรีบมาหาผมนะ เดี๋ยวนี้เลย ผมผมคิดผมคิดว่ามันมันจะฆ่าผมแน่ ครูใจเย็นๆกอง ผมก็ช่วยอะไรไม่มากได้หรอกนะ ผมก็แค่ทำหน้าที่รับสารเท่านั้นเอง คุณคุณชื่ออะไรครับเนี่ย พูดให้ชัดๆหน่อยครับ ได้ไหมครับ ผมผมชื่ออ้ายหมอ โคมันพูดไม่ช้า มันผีโตนะฮะผมบอกว่าผมไม่พูดช้า ผมผีโตนะ ไอเดเว เดี๋ยวก็ตื้อแม่งเลย กูไม่ทำหนึ่งเรื่องให้มึง กูว่ามึงมากวนประสาทกูอีกละ เด็กๆเดี๋ยวนี้ชอบโทรมาปั่น เดี๋ยวยีทีแม่เลยจุดจุดจุดอ่ะก็นั่นแหละครับ เอาจริงผมก็ไม่คิดหรอกนะว่ามันจะเป็นขนาดนี้ แต่ก็เอาเหอะ ผมแก้ไขด้วยตัวเองก็ได้ วันแรกที่ผมนั้นได้อยู่คนเดียว และผมเพิ่งได้รู้ว่ายังมีคนรอดชีวิตอีกหนึ่งคนในหมู่บ้านแห่งนี้ คืนนี้ผมก็ได้ฮึดสู้กับพวกซอมบี้ปีศาจที่ออกมา อาละวาดจนถึงเช้าเลยล่ะครับ และระหว่างสู้ผมก็ได้พบเจออะไรบางอย่าง มันเหมือนม้ามาก แต่มันไม่เหมือนม้าที่เคยเห็นทั่วๆไป มันเป็นม้ามีแต่กระดูก ผมสนใจมันมาก ในขณะที่ผมกำลังอึ้งกับมันอยู่ และก็ได้มีเหตุการณ์พิศวงในขณะนั้นเอง
ชิบหายแล้ว
กูว่าแล้วมันต้องมาแบบนี้ไอ้เหี้ย อุ้ยทำอะไรอ่ะลูก อุ้ยยิงไม่เลี้ยงบอกแค่นี้แหละ มึงเจอขวานกูหน่อยไหมเพื่อน อืมโอ้โหทุบทีเดียวแตกมึงขวานคุณลุงกู มึง มันก็ได้มี skeleton พร้อมธนู enchant หรือฟ้าส่งพวกมันลงมาทดสอบจิตใจของผมเลยเถอะละกู เสียดายจริงๆ ที่ผมขี่ม้ากระดูกไม่ได้ แม่งเอ้ย แต่ที่สำคัญที่อยากจะบอกก็คือ ดาบตีติดไฟกับขวานตีติดสถานะ มันโคตรจะเทพเลยล่ะครับ ผมว่าผมเริ่มชินมือกับมันแล้วแหละ ไม่ว่าจะใครหน้าไหน ผมก็พร้อมสู้มากๆ ผมก็ได้เริ่มสำรวจรอบหมู่บ้าน เพื่อที่จะตามหาพี่ของผม แต่ก็เจอแต่ศพที่ไม่คุ้นหน้า วันเวลาผ่านไป ผมก็ยังนึกหาแต่พี่ เพราะเขาเป็นครอบครัวคนเดียว ในขณะนั้นเอง และผมก็ได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้ แต่ก็ได้แค่เหมือนแหละครับ เพราะเสียงจริงๆของมันก็คือ แมวป่าที่ไม่ดุร้าย ดูเหมือนว่ามันกำลังนอนรอเจ้าของมันอยู่เลยนะ ช่างน่าสงสารยิ่งนัก แต่เจ้านายของมัน ผมเห็นเป็นศพอยู่ในประภาคาร ไม่ว่าใครที่ไหนมีอำนาจมากมายเท่าใดก็ตาม ผมจะตามล่ามัน ไอเดนนรก มันผู้นั้นต้องโดนผมตุ๋ย อุ๊ย เฮ้ย ต้องโดนผมฆ่าแน่ ถึงผมไม่เคยลงมือฆ่าคนมาก่อน แต่ถ้าเป็นพวกมันแล้วก็ ผมจะไม่เชื่องช้าและจะจัดการมันทันที และความเครียดที่สะสมมา ผมเลยเอาวอดก้าที่ได้มาจากห้องเก็บอาวุธของคุณปู่ หยิบขึ้นมาดื่ม แค่ขวดเดียวเท่านั้นทำให้ผมเมาได้ขนาดนี้ แต่อย่างน้อยมันก็ได้ลืมความเจ็บปวดที่ผ่านมาชั่วขณะ อาทิตย์ลับฟ้า นกที่โบยบินอยู่บนกลีบเมฆก็ได้เข้ารัง เพราะว่ามันก็กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นในตอนกลางคืนผมก็ได้ปีนขึ้นไปบนหลังคา เพื่อที่จะได้เห็นสิ่งผิดปกติในหมู่บ้าน ด้วยความคึกคะนอง และความเครียดที่เล็กน้อย ผมก็ได้ไปไล่ฆ่าพวกสีบอม เพราะผมนั้นมีชุดเกราะพร้อมขนาดนี้ ผมไม่มีอะไรให้กลัวอีกแล้วนะครับ ความกลัวนั้นมันได้ตายไปจากผมนานแล้ว มันมีแต่ความแค้น และดูซีบอม แต่ละตัวที่ผมฆ่า มีแต่ตัวน่าสยดสยองบางตัวก็มีแค่หัว ต้นเหตุทั้งหมดมันก็มาจากการทดลองบ้าๆ บอกตามตรงล่ะครับ ผมไม่อยากจะฆ่าพวกมันเลย <laughs> ด้วยลางสังหรณ์และ seventh sense ทั้งหมดที่ผมมี ผมก็ได้รับรู้ว่ามีซอมบี้บุกเข้าไปในหมู่บ้าน ผมต้องปกป้องคนในหมู่บ้านคนนี้ให้ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่ยังอยู่ และในขณะนั้นเอง ผมก็โคตรดีใจเลยล่ะครับ เพราะว่า ผมได้เห็นพี่ชายของผมอีกครั้ง ด้วย seventh sense ของผมมันได้บอกกับผมว่า มันไม่ใช่พี่ชายมึง ไอเด็กเหลือขอ และทำไมเขาต้องเดินหนีน้องชายสุดที่รักคนนี้ด้วย มันแปลกไหมล่ะครับ เมื่อผมเดินตามไปเขาก็ได้หายไปแล้วล่ะครับ เห็นแต่แมวสองตัว ตะวันกำลังจะขึ้นมา มันนั้นได้บ่งบอกว่าวันที่ดีมันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว และผมก็ได้เจอซอมบี้เด็กที่ได้เกิดมาจากการทดลองที่ผิดพลาด เสียงของมันและหน้าตามันน่าสยดสยอง แต่ด้วยความที่มันเป็นเด็ก ผมฆ่ามันไม่ลงจริงๆ รุ่งเช้าวันนี้ผมมีภารกิจที่ต้องทำคือไปตักลาวา และผมมีแผนบางอย่างที่จะพอนึกออก และคิดว่ามันโคตร work เลยทีเดียว และก็แวะขุดแร่ วันนี้ก็ได้เจอน้องแมวอีกครั้ง มันไม่กัดผมจริงๆนะครับ ตกดึกมาผมก็ได้ตระเวนหาชาวบ้านที่เหลือรอดก็กลับไม่เจอสิ่งใดเลย แม้ว่าจะหาเท่าไหร่ก็ตาม เจอแต่ซอมบี้ที่กำลังจะกินซากศพชาวบ้าน และในคืนนี้ก็ได้เป็นเวลาบู๊ของผมแล้ว ผมได้ไล่ฆ่าฟันซอมบี้ และก็มีตัวหนึ่งที่มันไม่เหมือนซอมบี้เลยล่ะครับ มันปรากฏตัวขึ้น มันคือมนุษย์ทดลองที่ผิดพลาดกันหรอ รูปร่างของมันคือคนเปลือยกาย ไม่มีผม ตัวสูง อ้วน ตาโบ แขนสั้นเล็บยาว ไร้ขน ขายาว ถึงตัวมันจะดูเชื่องช้า แต่ตอนวิ่งไล่ผมโคตรเร็วเลยล่ะครับ พอฆ่ามันได้ผมก็ได้บังเอิญเจอกับไข่ที่ใหญ่มาก เหมือนไข่ของผมเลย ดูยังไงมันก็น่ากินมากๆ ในขณะนั้นเองผมเลยจิบวอสก้าเบาๆ แต่ทำเอาผมเมาตั้งแต่เช้าเลยล่ะครับ แล้วก็เอาลาวามาต้มไข่ก้อนนั้นกิน แต่มันกลับไม่สะทกสะท้าน ใช่ครับ มันไม่สุก ผมเลยตีไข่ก้อนนั้นมันได้แตกออก ข้างในมันก็ไม่มีอะไรเลยล่ะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้กลับบ้านมาเปิดทีวีดู เปิดข่าวสาร เฮ้ย เปิดข่าวสารจากทีวี ข่าวเช้าค่ำวันนี้ พบกับผมซองจินอิลสลิกในโปรดขยับขาให้เป็นรูปตัว เอ็ม อาร์ ออกช้าช้าเอ้ย ข่าววันนี้เราขอแจ้งให้ทราบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเราได้พบเห็นสิ่งมีชีวิตที่หลุดออกมาจากห้องวิจัย ซึ่งถ้าเจอมันให้รีบหนีเพราะว่ามันอันตรายมากๆ ลักษณะของมันคือเปลือยกาย ตัวอ้วนสูง ตาโบ ผิวเหมือนสัตว์ไม่มีขน เล็บยาวและแขนสั้นขาใหญ่ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเลยดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้คือ เอส ซี พี สามหนึ่งเก้าเก้า เป็นสัตว์ประหลาดที่โหดร้าย และมันชอบฆ่าสิ่งมีชีวิตที่ขวางทาง พวกมันนั้นยังชอบกินเนื้อมนุษย์อีกด้วย เดี๋ยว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 ตอนนี้เป็นตัวที่เราฆ่าไปเมื่อเช้านี่ แสดงว่าที่ชาวบ้านตายเป็นเพราะมึงแน่ๆ ความสงสัยของผมนั้นมันได้กระจ่างแล้วล่ะครับ และถ้าเกิดพบเห็นสิ่งมีชีวิตคล้ายลักษณะแบบนี้ โปรดจงวิ่งหนีและโทรแจ้งตำรวจได้เลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นความปลอดภัยกับท่านและคนอื่นๆ โทรหาตำรวจงั้นหรอ ถ้าให้ไว้ใจพวกมัน ไว้ใจหมายังดีกว่า ตะวันตกลง พระจันทร์ก็โผล่แทนที่ ดึกของวันนี้ผมก็ได้เจอพี่อีกครั้ง ผมนั้นได้เรียกหาพี่ด้วยความทวินหา และเซเว่นเซนมันก็ได้บอกผมว่า มันไม่ใช่พี่มึง พี่นายเฮ้อ พี่เองมันตายไปแล้ว อย่าเข้าใจผิดมันเด็ดขาด ผมก็ได้คิดอยู่ว่าไม่ใช่พี่แน่ๆ เพราะว่า พี่ผมไม่เคยดูดกัญชา และสายตาของมันบ่งบอกผมว่าใกล้ถึงเวลาตายของผมแล้ว แต่ทำไมล่ะ ทำไมมันไม่ฆ่าผมสักที ชีวิตที่ไม่มีพี่ก็เหมือนว่าผมได้ตายไปแล้วนั่นแหละ แต่ขอละอย่าทำร้ายใครอีกเลย ชาวบ้านตายเพราะพี่ใช่ไหม โอเค ถ้าพี่เงียบแสดงว่าใช่แล้วกันนะ และมันก็ได้มีเอฟเฟกต์บางอย่างเกิดขึ้นกับผม ในขณะนั้นเอง พี่ชายของผมนั้นก็ได้หายไปอีกครั้ง คืนนั้นก็เป็นอีกคืนที่ผมลงมือฆ่าซีบอมซอมบี้ ตะวันเบิกฟ้า นกพาโบยบิน บนกลีบเมฆที่แจ่มใส อากาศที่เต็มคลุงไปด้วยกลิ่นเลือดของซอมบี้ มันได้ทำให้ผมมีความสุขมากๆ ที่ได้ฆ่าพวกมัน เหมือนว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ผมได้ฉุดคิดขึ้นว่า ถ้าเกิดว่าพี่ได้กลายเป็นมนุษย์ทดลองแล้วแล้วก็ ผมจะตามหาพี่ แลบที่พวกมันนั้นได้ทำการทดลองมนุษย์ ผมได้เริ่มเดินทางไปยังโลกที่กว้างใหญ่ที่รายล้อมไปด้วยสัตว์และมนุษย์ที่เหลือผมแค่คนเดียว ผมลืมบอกไปเลยว่าชาวบ้านที่ผมพยายามปกป้องเขาได้ตายไปแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าก็ดีแล้วแหละ ตายได้ก็ดี จะได้ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว ต่อไปนี้ผมจะทำตามสิ่งที่ใจต้องการ และเริ่มตามหาฐานวิจัยหรือฐานทดลองมนุษย์ ตอนที่ผมกำลังล่องเรือก็ได้เจอกับลาบูน มันได้ว่ายตามผมมาด้วย เหมือนมันกำลังจะมาส่งผมให้ผมปลอดภัย ผมเลยร้องเพลงนี้เพื่อขอบคุณเจ้าลาบูน บิงกุซูโนซาเคโยโตโตเคเนยุกุโย นาเค นาเคเนมาเนมาคาเซ พอละพอละถ้าใครเข้าใจมันเนี่ย มันเศร้ามากเลยนะครับ ความหมายของเพลงนี้ตกกลางคืน ผมก็ได้ต่อสู้กับซอมบี้ และ เอส ซี พี สามหนึ่งเก้าเก้า ในข่าวบอกว่ามันดุร้าย พอมาอยู่ต่อหน้าผม มันก็เหมือนซอมบี้อ่อนๆทั่วไปละครับ ผมจัดการพวกมันจนรุ่งอรุณขึ้น ผมก็ได้ออกเดินทางต่อ และผมก็ได้เจอสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ผมก็ได้เดินสำรวจ สรุปมันคือโรงพยาบาลร้าง แต่ก็เอาเหอะโคตรจะเสียเวลาเลยผมก็ได้พายเรือตกเย็น ผมก็ได้สร้างที่พักนั่งผิงไฟ แล้วก็ได้นึกถึงวันเก่าๆ ต่างความทรงจำดีๆ จากหมู่บ้านที่เปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่ ผมคำนึงหาพร้อมหยาดน้ำสีใส ได้ร่วงหล่นออกมาจากพระเนตรอันน้อยนิด ทวินว่าทำไมตัวกับผมต้องได้มาเจอเหตุการณ์อันพิลึกกึกกือแบบนี้ด้วย รุ่งเช้าก็ได้ออกเดินทางต่อ ยามดึกก็ได้แวะพักพิงในบ้านร้าง และจนถึงเช้าก็ได้เดินทาง ก็ได้พบสิ่งก่อสร้างแปลกๆ ใช่ละครับ อย่างที่ผมกับทุกๆคนคิด มันคือฐานวิจัยร้างๆ และพอเข้าไปดูทุกคนก็ได้กลายเป็นศพหมดแล้ว และสิ่งที่ผมเจอก็คือผมได้เห็นพี่ของผมแล้ว เขาได้กลายเป็นศพ ร่างของเขานั้นได้ตายเยี่ยงสัตว์ พวกนั้นทำกับมนุษย์ด้วยกันได้ลงคอ และหลังจากที่ผมสังเกตหมดแล้ว เซนส์ของผมรีบบอกให้ผมนั้นออกมาจากที่นั่นโดยเร็วไว และเสียงแจ้งเตือนจากแลบมันก็ได้ทำงาน ดูเหมือนว่ามันจะส่งเสียงเมื่อมีใครบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของมัน ผมได้รีบกระโจนหนีออกมา แล้วตกดึกก็ได้พักที่กระต๊อบร้างที่มีคนตายอยู่ในนั้น มันเป็นคืนที่น่ากลัวมากๆเลยครับ ฟ้าฝนที่ตกกระหน่ำเหมือนว่ามันกำลังปลอบใจผมอยู่เลย และแล้ว ก็ค่อยมาต่อ อี พี สอง แล้วกันนะครับ มาคอยดูว่าภารกิจต่อไปของผมมันคืออะไร ถ้าใครไม่อยากพลาด อี พี ต่อไปก็โปรดกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้หวังว่าทุกคนจะได้ดูกันอย่างสนุกสนาน ไปละ จุ๊บๆ